สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ กองปราบปรามรวบหนุ่มแสบตระเวนงัดบ้านประวัติอื้อมีหมายจับเพียบนะครับเมื่อวันที่ 30 ธันวาคม 258 ที่กองปราบปรามพันตำรวจเอกจิรภพภูริเดชผู้กำกับการ 1 บกป. พันตำรวจตรีพานุมาตรแสงส่ง แถลงจับกุม นายสาธิตหรือ1คลังโชติอายุ 30 ปีอยู่บ้านเลขที่ 84 ถนนแสงชูโตซอย 20 ตำบลปากแพรกอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดกำแพงเพชรข้อหาลักทรัพย์ในเคหสถานพร้อมของกลางพระเครื่อง สร้อยคอทองคำหลายรายการเงินสดเสื้อผ้าที่สวมใส่ในวันเกิดเหตุ โดยสามารถจับกุมได้ที่จุดตรวจปฐมพรอำเภอเมืองชุมพรจังหวัดชุมพร พันตำรวจเอกจิรภพกล่าวว่าการจับกุมครั้งนี้สืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ 15 กันยายนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่รับแจ้งมีเหตุลักทรัพย์ภายในเทศบาลท้องที่สภ.ขานุวรลักษบุรีจังหวัดกำแพงเพชร โดยคนร้ายได้ทรัพย์สินไปเป็นกล้องถ่ายรูป1ตัวนอกจากนี้ยังได้ก่อเหตุลักทรัพย์บ้านที่ของอัยการผู้พิพากษาพื้นที่สภ.ไทรน้อยได้พระเลี่ยมทองแหวนและทรัพย์สินเป็นจำนวนมาก มูลค่าเกือบ1 ล้านบาทจากการตรวจสอบของ เจ้าหน้าที่ที่พบลายนิ้วมือแฝงของคนร้ายตกอยู่ในที่เกิดเหตุและตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด จนทราบผู้ก่อเหตุคือนายสาธิตและ เคยก่อเหตุลักษณะเดียวกันในหลายพื้นที่ พันตำรวจเอกจิรภพกล่าวอีกว่าซึ่งพบว่าขณะนี้ศาล ถูกศาลออกหมายจับ4หมายนะครับในข้อหาลักทรัพย์ออกโดยศาลจังหวัดตลิ่งชันศาลจังหวัดสุราษฎร์ธานีศาลจังหวัดนนทบุรีและศาลจังหวัดกาญจนบุรี ในข้อหาหนีฐานนอกจากนี้ยังพบว่าเมื่อปี 2548 นายสาธิต เคยถูกจับดำเนินคดีในข้อหาลักทรัพย์ในแก่สถาน ที่จังหวัดกาญจนบุรีถูกตัดสินจำคุก7 ปี 7 เดือนนะครับหลังจากพ้นโทษก็ได้ก่อเหตุลักทรัพย์เมื่อปี 2554 ก่อนจะถูกจับกุมอีกครั้งและได้ประกันตัวในชั้นศาลจากนั้นจึงหลบหนีก่อนมาก่อเหตุซ้ำและมาถูกจับกุมได้ดังกล่าว จากการสอบสวนผู้ต้องหาในให้การรับสารภาพนะครับโดยอ้างว่าหลังพ้นโทษออกมาก็ประกอบเป็นช่างทำฝ้าตกแต่งบ้านแต่เศรษฐกิจไม่ดีไม่มีคนจ้าง ทำให้เขาขาดรายได้จึงตัดสินใจขี่รถจักรยานยนต์ตระเวนไปตามหมู่บ้านจากนั้นก็กดกริ่งเรียก หรือแอบมอง หากไม่มีคนอยู่บ้านก็จะเข้าไปงัดบ้าน ไปกวาดทรัพย์สินก่อนนำไปขายที่โรงรับจำนำ หากเป็นทองก็นำมาขายร้านทองโดยเปลี่ยนร้านไปเรื่อยๆเพื่อป้องกันการถูกตามตัวแต่ถ้าเป็นอาวุธปืนก็จะนำไปขายใน Facebook เงินที่ได้มาจะนำไปเลี้ยงดูครอบครัวสำหรับภรรยาตนก็ไม่ทราบว่าตนมีประวัติแบบนี้หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่จึงนำตัวส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป